อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะที่จังหวัดสงขลานะคะโรงพยาบาลสงขลาค่ะจัดกิจกรรมรวมพลคนกินนมแม่ค่ะซึ่งหนุนเป็นการหนุนพลังรักจากอกแม่เพื่อสุขภาพของลูกน้อยค่ะ ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมรวมพลคนกินนมแม่เนื่องในสัปดาห์นมแม่โลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์รัตนพลล้อประเสริฐกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นประธานในพิธีซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนางานอนามัยแม่และเด็กโดยมีจุดประสงค์หลักค่ะเพื่อส่งเสริมให้แม่ไทยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างถูกวิธีและยาวนานที่สุดภายในงานนะคะเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกสนานมีการแสดงต่างๆเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวเช่นการร้องเพลงอิ่มอุ่นการแสดงเพลงกล่อมเด็กจากชมรมผู้สูงอายุและการประกวดหนูน้อยนมแม่ที่คุณแม่ค่ะและลูกนะคะร่วมกันเดินแฟชั่นโชว์นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการเด็กและการประกวดคลิปวิดีโอรณรงค์นมแม่จากคลินิกนมแม่อีกด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านนางสุกนิตขำ ละอองนะคะมิสนมแม่ค่ะก็ได้ร่วมแบ่งปันประสบการณ์ว่าแม้การให้นมลูกนะคะจะเหนื่อยแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือสุขภาพที่ดีของลูกและก็คือสายใยที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นค่ะขณะที่นางอมรหิรันสารีทองดีพยาบาลเฉพาะทางการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะก็ได้กล่าวว่าคลินิกนมแม่ของโรงพยาบาลสงขลาค่ะพร้อมให้บริการคุณแม่ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงหลังคลอดก็เพื่อให้คุณแม่นะคะสามารถให้นมลูกได้อย่างต่อเนื่องและประสบความสำเร็จกิจกรรมในวันนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วนทางครอบครัวชุมชนและบุคลากรทางการศึกษาในการร่วมกันสร้างสังคมสุขภาพดีตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงตบเติบโตค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่เป็นการรณรงค์ค่ะให้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ
ค่ะ